สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมา cast เกม LINE Rangers นะครับ เป็นเกมที่ผมชอบมากครับ
เป็นเกมที่ยุ่มยากมากเลย
จ้า ตอนนี้ กำลังเล่นอยู่ฮะ LINE Rangers กระโหลกมากเลยฮะ ยังไม่เก่งฮะ เนี่ย ต้องสู้ไม่ถอยครับจนกว่าคนจะติดตามเป็นล้านครับ เราต้องรอไปเรื่อยๆ จนแก่ผมยังมีคนติดตามแค่แปดคนเองครับ แต่มีนำคนหนึ่งครับชื่อว่ามิสเตอร์พีจีครับ
บอม
ตอนเนี้ย โคตรโหดเลยฮะ มิสเตอร์พีจีเขาโหดมากเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ครับก็ต้องเข้าไปเลยครับอย่างนี้ อยากได้เงินเยอะมีวิธีครับไปเล่น สเต็ปวิเศษครับแต่ผมไปเล่นอารีนาครับ ตามจริงอารีนาได้เงินเยอะสุดครับได้ห้าพันขึ้นไปครับ
โอเค
พอถึงด่านสุดท้ายก็ได้ประมาณสักโอ้ยเยอะอยู่นะครับ เลยหมื่นอะหมื่นสองหมื่นสามอะครับ อืมดาบแรกครับ
อืม
โอ้โห กระโหลกมากเลยครับเวลหกสิบ ทำไมช่างกระโหลกอย่างนี้ ดูครับดูเขาครับ เป็นงานเป็นงานอ่ะ
เอา
อืม นี่นี่ปล่อยตัวเจ็ดดาวลงครับเจ็ดดาว
ร้อย
จับไว้เจ็ดดาวเจ็ดดาวครับเจ็ดดาว
แปดดาว
เฮอร์เมสครับ แค่นี้แหละครับจบแล้ว ตัว A โอ้ยตัว K เพราะ K เป็นตัวอักษร โอ้ยอักษรที่ดีมากครับเชื่อผมตัวแปดดาวครับ เพราะผมไปฝึกมาจากปรมาจารย์ครับนี่ครับตัวแปดดาวของแท้แล้ว
เอ้ยหนูจะสอน
โอ้ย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 แพ้แล้ว โอ้ยแพ้แล้วครับโอ้ไม่แพ้ละกะโหลกครับ นี่จะยากแล้ว เรื่องยาก ยากเลย ตอนนี้ครับอู้ทำไมมันกะโหลกจังโอ้จบแล้วครับ ขอจบคลิปแค่นี้อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับฮีฮี